คือจริงๆแล้วผู้กำกับมันมีหลายแบบ คือถ้าเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ก็คงจะมีความยากในแบบการเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ ก็คืออาจจะต้องเป็นเรื่องของบทเรื่องของการกำกับ acting หรืออะไรเงี้ยครับ ความยากของการเป็นผู้กำกับโฆษณาก็คือ เราต้องสื่อสาร message ของสินค้าให้ผู้บริโภคเข้าใจโดยเวลาอันรวดเร็วครับ อย่างวันนี้คือผมทำหนังโฆษณาเล่า product ถึง ห้า แบบเนี่ยครับ ซึ่งความยากคือเราจะทำสิ่งนี้ ให้รู้เรื่องให้เข้าใจง่ายให้อยู่ในเวลาได้โดยที่ คนดูยังรู้สึกว่ามันยังมีความเพลิดเพลินหรือ entertain ไปได้เลยครับ อันนี้น่าจะเป็นความยากของการเป็นผู้กำกับโฆษณาอะไรเงี้ย สวัสดีครับ ผมโจ้ พิสุทธิ์นะครับ ปัจจุบันเป็นผู้กำกับภาพยนตร์โฆษณานะครับ อยู่ที่บริษัทสิงโตน้อยนะครับ ถ้าสำหรับผมนะ เริ่มจากทำเลย ออกไปทำเลย อยากทำ เอ็ม วี อ่ะ เอา เอ็ม วี มาสักเพลงหนึ่ง แล้วออกไปถ่ายเลย ออกไปถ่ายออกมาตัดดู แล้วค่อยมาดูว่า มันผิดพลาดตรงไหน หรือตรงไหนที่เราขาด หลังจากนั้นเราก็กลับไปทำซ้ำอีก ซ้ำไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จริงๆมันอาจจะฟังดูย้อนแย้งนะว่าแบบ เอ้ย ทำไม ทำไมเราไม่เตรียมให้ดีก่อนแล้วถึงเข้าไปทำอะไรเงี้ย สำหรับผมผมรู้สึกว่า เราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า สิ่งนี้มันใช่หรือมันไม่ใช่ถ้าเราไม่ทำ การจะรู้ว่าอะไรที่มันใช่อ่ะ ก็ต้องรู้ก่อนว่าอะไรที่มันไม่ใช่ และด้านตรงข้ามของมันนั่นแหละ คือสิ่งที่ใช่ ความเป็นมืออาชีพเนี่ย ผมว่ามันต้องการงานที่มีความผิดพลาดน้อยที่สุด สาเหตุที่มันต้องเป็นแบบนั้นเนี่ย เพราะว่าในหนึ่งวันน่ะงานมันมี มูลค่าสูงเนี่ยครับ จะสังเกตได้เลยว่าทุกคนที่เดินเข้ามาในกองถ่ายวันนี้ เดินผ่านประตูสตูดิโอเข้ามาวันนี้ ทุกคนมีความเป็นมืออาชีพทั้งนั้น ไล่ไปเลยตั้งแต่ตากล้อง ทีมกิฟต์ทีมไฟ ทีมผู้ช่วย การถ่ายใหม่หนึ่ง take เนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าก็แค่ถ่ายใหม่ แต่สำหรับการทำงานแบบมืออาชีพอ่ะมันหมายความว่าคุณเสียเวลาไปมาก แค่คุณย้อนกลับไปแค่หนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ยมันหมายถึงมูลค่าของเม็ดเงินแรงของทีมงานที่ต้องเสียไป หรือแม้กระทั่งมันอาจจะทำให้นักแสดงเกิดอารมณ์เสียเขาอาจจะไม่อยากเล่น งานจะมีความเสียหายหนักมาก หรือแม้กระทั่งเวลาอัดเสียงครับอยู่ดีๆ เสียงเล็กๆของพัดลมคอมพิวเตอร์ดังขึ้นมาเงี้ยแล้วต้อง take ใหม่อ่ะก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ยอมรับไม่ได้ครับ อุปกรณ์ที่จะใช้เนี่ยสาเหตุที่มันต้องยกระดับขึ้นมา เพราะว่ามันไม่ต้องการให้เกิดความผิดพลาดในงาน โอเค โทรศัพท์ถ่าย โฟร์ เค ได้ทำไมต้องถ่ายด้วยกล้อง Alexa เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันเกิด noise หรือเวลาที่เราไปทำขั้นตอนโพสต์ต่อเนี่ยเราต้องไปซูมหรือต้องไป crop เนี่ยถ้าเราใช้กล้องโทรศัพท์ โอกาสที่เราไปเกิดความผิดพลาดในขั้นตอนการโพสต์หรือข้างหลังอ่ะมันก็จะมีค่อนข้างสูง คอมพิวเตอร์เนี่ยสำหรับผมที่นำมาใช้นะครับ มันจะต้องเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีความเที่ยงตรงแม่นยำสาเหตุที่ผมเลือก ConceptD เนี่ยก็เพราะว่าเขาเข้าใจความเป็นมืออาชีพ จอที่ให้มาเป็น sRGB ร้อย ที่มีความคลาดเคลื่อนน้อยมากๆ ทุกครั้งที่ผมจะต้องไป present งาน เสียงจะต้องชัด เมื่อลูกค้าดูเนี่ยเรามีโอกาสขายแค่ครั้งเดียว ถ้าครั้งแรกเนี่ยลูกค้าดูไม่รู้เรื่องได้ยินเสียงไม่ชัดเจน การขายงานของเราจะเกิดความผิดพลาดทันทีสำหรับผม ConceptD เนี่ยไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่แรงที่สุด ดีที่สุด เร็วที่สุด แต่เป็นโน้ตบุ๊กที่เข้าใจความเป็นมืออาชีพมากที่สุด